เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เอาเมื่อกี้เหรอ เขาเต้นอยู่
หิวข้าวไหม เลเซอร์ อ้าว
ไม่ใช่ครับ
ฮะ ย่าหนีปู่มาเที่ยวใช่ไหม <laughs>
ไม่ได้หนีครับปู่อนุญาตให้มาเขาบอกไปเที่ยวกันเถอะเดี๋ยวปู่เข้าบ้านเอง
วันนี้ย่า vs ยายนะครับ เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่อง <laughs> คืนนี้รู้เรื่อง เอามาแล้วนะตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามนะฮะ อากาศก็กำลังดีนะไม่หนาวไม่ลม ไม่ร้อนจนเกินไปก็ กำลังดีนะตอนนี้ก็ ให้ลูกพี่กินข้าวก่อน <laughs> อันนี้ก็ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะอากาศกำลังสบายๆนะแต่ว่าหัวค่ำนี้ยุงเยอะ ใครมาก็พกยากันยุงพก ถังดับเพลิงมาสู้กับยุงแล้วยุงตัวใหญ่มากฮะ ไม่รู้ยุงหรือควายตัว ยุงตัวเท่าบ้านเลยนะฮะ <laughs> รอบนี้มาแล้วก็เป็นทริปที่เจอยุงนะยุงแบบ ยุงตัวใหญ่มากนะฮะ โอเค หิวใช่ไหม
หิวไหม
หิวใช่ไหม ฮะ
หิว
ข้าวเหรอ ฮะ อ้าวย่ากับยายไม่ทะเลาะกันนะครับ
กลับก็กลับแต่อย่าเอาด้ามมา เอาสิ ดอก
คนที่ไหนนี่คนที่ไหนนี่
ที่ค่าครับของประเทศไทย
นี่ตัวอะไรกินเนี่ยแม่เอาตัวอะไรมากินบ้าง
อันนี้หมู ปิ้งนมสด ไก่สะเต๊ะ ไส้ย่างไส้ตัน
มีข้าวผัดเป็ดไหมอยากกินข้าวผัดเป็ด
ข้าวผัด โอเคไหม
ทำไมมืดแล้วใส่หมวก
ไม่ถามไหมคะ โอ้มีมะม่วงสุกให้กินด้วยเวย มะม่วง ต้าหล่น
มาแล้วนะมาแล้วตอนเช้านะก็ อากาศค่อนข้างเย็นกันนะ อาจจะไม่รุนแรงเท่าที่ มองเห็นข่าวนะแต่ก็ เอาเรื่องกันต้อง พันคอนิดนึงนะฮะ แต่อากาศค่อนข้างสบายเลยนะฮะ จริงๆ ที่นี่ผมว่าค่อนข้างจะ สะดวกสบายนะ ที่ป่าหินงามจริงๆมีห้องน้ำให้ ตั้ง3จุดเนี่ย นะฮะแล้วก็ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดด้วยแล้วก็ ตรงด้านหน้าเต็นท์เรานี้เป็น ค่ายเยาวชนนะฮะ แล้วก็ เราสามารถใช้ห้องน้ำของค่ายเยาวชนได้ด้วยซึ่ง บอกเลยว่า สะอาดมากนะสะอาดแบบ สะอาดอะคือ ขี้แล้วสบายใจเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะฮะ ก็เจ้าหน้าที่เขาอนุญาตให้ใช้นะซึ่ง จริงๆเมื่อคืนวันเสาร์ก็ ค่อนข้างโอเคนะเราหนีโควิดใช่ไหมช่วงนี้ก็ มีคนมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ ค่อนข้างเว้นระยะห่างเลยนะฮะอ่ะมีลูกเพ่เรียกแล้วนะตอนนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูลูกเพ่หน่อยเนาะ วิ่ง เมื่อกี้ไปเดินเยี่ยมชม เต็นท์อื่นๆมาดูเพื่อนๆมาก็ น่ารักฮะทุกคนที่นี่น่ารักฮะ บอกให้เราขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวสักครู่เราก็จะขึ้นไปดูนะฮะที่ไหนนะ
ถามหก
ผาหมดนะฮะ
กับมอหินตั้ง
<laughs> กับมอหินตั้งนะดูดิว่าจะมันหดจริงไหมนะ
ไม่ใช่มอหำตั้ง
มอหำตั้ง <laughs> ชื่อนี้โถ แลดูน่ากลัว นี้เรามีเชฟมาด้วยนะครับ <laughs> มีเชฟมาทำมื้อเช้าให้กินด้วย มีแฮมเบอร์เกอร์นะฮะแล้วก็ มีข้าวต้มของลูกเพ่ด้วยนะฮะ
แล้วครับ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย น่ากินเลย ถ้ามาประมาณมิถุนากรกฎาก็ จะเห็นดอกกระเจียวนะฮะ แต่วันนี้ไม่มี <laughs> ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ผาสุดแผ่นดินนะฮะเขาบอกว่าดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือเลยนะฮะ ก็หลังจากเก็บข้าวของ มื้อเช้า ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วขึ้นมาข้างบนนี้ลม แรงนะแต่ว่าวันนี้ก็ไม่เย็นมากนะฮะ อากาศสบายๆเหมือนเดิมนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ผ่านทุ่งดอกกระเจียวมาก็มี นักท่องเที่ยวขึ้นมาบ้างนะฮะ ป่าปลายนะฮะ ก็ เป็นช่วง เว้นระยะห่างเนาะ แล้วคนก็ดีนะช่วงนี้ถือว่าปลอดภัยอยู่ที่โป่งอากาศ พัดโควิดไปหมดเลยตรงนี้ <laughs> นะก็ ดอกกระเจียวอาจจะไม่ค่อยเห็นนะช่วงนี้ไม่ใช่หน้ามันนะแต่ว่าเราก็อาศัยว่า เรามาช่วงที่คนไม่ค่อยเยอะนะเรามาพักผ่อนมากางเต็นท์นะฮะ จริงๆมีร้านกาแฟด้วยนะที่ จุดชมวิวที่เดี๋ยวนี้ปิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปต่อครับผม จะ ไปที่ จุดอะไรนะ หน้าผาสุดแผ่นดิน นะฮะ ดีทางดีๆก็มีนะ <laughs> แต่อยากลุยนะวันนี้ เท้าแตกนะฮะ นะฮะ นี่เขาก็ทำที่ไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวนะมีที่พักมี อะไรนะมีเก้าอี้ให้พักด้วยสำหรับบางคนที่ เหนื่อยนะ มีมานั่งเล่นนั่งพักด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆอยากไปใกล้นี้ลมแรงมากเลย เสียวนะ อ่ะมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะตรงนี้ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกัน ในสะพานมันหลอนๆเว้ย <laughs> เอ้ย โอ้โหนี่สุดยอดเลย สุดยอดทีเดียวเชียวตรงนี้ กลับนะฮะผมจะกลับเข้าเมืองก็ ชื่อมีชื่อบอกด้วยนะ ลานหินหน่อนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าประมาณไหนเนาะ สายเซลฟี่สามารถถ่ายรูปเล่นได้เลยนะครับตรงนี้